OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังไม่ใช่ดิ มารีวิวนะครับผม มารีวิวมาคัสตูรามของอินเตอร์มิลานนะครับผมฝรั่งเศสนะฮะโอเค 26 ปี 192 โอ้โห ผมว่าลูกโหม่งต้องมาว่ะคนนี้ มาคัสตูรามนะครับผม เท้าขวา goal poacher เกมรุก 86 ball control 79 เลี้ยงบอล 83 แล้วมากับตัว 74 ส่งสั้น 76 เปิดบอล 77ผมว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ จบสกอร์ 84 แต่จบสกอร์น้อยนะ ลูกโหม่ง 88 แสดงว่าเน้นการโหม่งมากกว่านะฮะความโค้ง 76 speed 92 เฮ้ย ตัวใหญ่วิ่งเร็วเนี่ย ได้เปรียบอยู่นะนะฮะ speed ต้น 86 พลังการยิง 81 กระโดด 86 แข็งแกร่ง 89 balance 72 แล้วก็ stamina 7 79 stamina อาจจะดูน้อยนะครับผม แต่แข็งแกร่ง มีกระโดด แล้วก็มีความเร็วเนี่ย มันดีนะ มันดีนะ ถ้าใครแบบจับจังหวะได้คือดีมากเลยนะ นะฮะ skill มีหมุนตัว sharp turn cut behind turn sole control มี skill โหม่งปั่นโค้งยิงไกล ยิงท่ายากอยู่ในมันต้องจับบอลแล้วก็แทงบอลทะลุช่อง สวยๆนะมาคัตตุราม ไป ลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเค
Inter Milan can dream again.
เกมแรก สำหรับตุรามนะครับผมมาครับตุ
The stands here definitely a place for the hopeful, and no doubt that hope is replicated at just about every major ground in the land.
รามเล่นดีเลยหรือเปล่า นะถ้าดูโดยรวม แล้วเนี่ยโอเคเลยนะ ครับผมดูโดยรวมโอเคเลย นะ มา เกมเริ่ม
It is time for us all for the 90 minutes ahead.
นะฮะ มาที่ตุ รามฮะ มาฝั่งนี้ข้างๆโล่งๆไปครับผมเนมาฮะเน
You're just joining us, we are already underway.
มาเนมา ยกเข้านายตุรามโอ้โห
In into the middle.
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงแต่มันโหม่งดีกว่ายิงนะมันโหม่งดีกว่ายิงด้วยเท้านะอ้าว ดักได้ตุรามวิ่งแต่เหลี่ยมไม่ได้ลูกนี้ยังจ่ายยากอยู่
Excellent challenge there, uncompromising.
ตุรามฮะไม่ถึงบอลยังไม่ถึงบอลฮะมาที่ตุ
Thuram or a perfectly timed through ball, and this guy's in, and once he's in, there's no way back.
รามครับผม อ้าว คลุกคลิกกัน อยู่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
Yeah, I'd have picked him too. No doubt the fans feel much the same way.
นะเกม นี้รู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยเป็นระบบสักเท่าไหร่นะครับผมจ่ายติด จ่ายพลาดกันค่อนข้างเยอะนะ
Not the most accurate pass. Bellingham.
มาครับผม
It's come through and he's had a quick look inside.
มาที่ตุรามะเข้าซ้ายยิงก่อนละกัน
Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
นะครับผมได้โห ม่งแต่ลูกโหม่งดีนะ มันชิงโอกาสได้โหม่งก่อนตลอดนะครับผมแล้วก็ยกมาตุรามขึ้นโหม่งนะยังไม่ถึงมาที่เดบรอยตุรามพลิก
Neymar.
เข้าขวาโอ้โหนิดเดียวยังไม่ถึงนะครับผมยังไม่ถึงเหมือนเดิมโอกาสยิง2ครั้งติดบล็อกทั้ง2 ครั้งอะ
This is promising. Hakimi.
Inter truly have no need to panic.
ตูราม ครับผม ไปทางไหนดี
They can reassess at half time.
แน่น เกินนะฮะ เดบรอยแทงให้ตูราม
Could have been dangerous, but it came to...
เกือบหลุดแต่ยังไม่หลุดฮะ ตูรามได้บอลนะผมมีคนวิ่งแทงทะลุ
Oh, it's a sweet ball, that.
ช่อง คืนฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้ฮะ โอเค
And it's half-time here.
จบเกมแรกนะครับผมโดนยิงไปก่อนด้วยนะ
Has simmered along nicely,
แหม
warming up to what may be a more open second half to follow.
โอเค ต่อเกม ครึ่งหลัง นะครับผมไปฮะ ต่อเกมครึ่งหลังนะครับผมสำหรับมาคัตตูราม นะไปวิ่งขึ้นไปแล้วหลุดเลย
And that's the start of another 45 minutes.
ถึงก่อน แต่จับบอลจังหวะแรก
Inter need to get the balance right to sort this out.
ยัง ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ผม
Ambition must be...
ตูรามฮะ ออกข้างโอเค
Well, that tackle was certainly sturdy.
นี่มาเข้าใน ตูรามอยู่ข้างในจ่ายก่อนแล้วกัน
These two want to come off second best.
นะ โอ้โหแน่น
1,300.
มาที่ตูรามครับผม
Neymar
แทงสวยๆถึง
not want to lose out here, not against this opponent.
ก่อนถึงก่อนแข็งแกร่ง ยังไม่ได้นะฮะเอ้ามาอย่างนี้โอ้โหจับสบายนะถึงก่อนก็จริงแต่
Musiala! Denied by an instinctive save.
ยังไม่ได้ ว่ะตูราม นะ
Really looks set on using it.
ตูรามฮะ ให้นี่มา
Thuram.
พลิกวนก่อน
Looking wide.
ไปได้ไหมไม่ได้ เบคเคนพาวเออร์ฮะ
Beckenbauer.
มาที่เดบรอยให้ ตูราม
Oh, what a ball he's in here!
เข้าขวาได้ยิงแต่ยังไม่ได้ฮะ ตูรามครับผมไปฝั่ง โน้น
It's a good spell of possession, this.
คืน แล้วแทงทะลุช่องโอ้โห ไม่หลุด
Build up this, plenty of really nice.
นะ มาที่เบคเคนนะผมเบคเคนแทงให้เนย์มาร์ไปเลยครับผมสวยๆฮะ
Beyond the defence.
เนย์มาร์จูเนียร์
Neymar, he's found a way through.
ฝั่งนี้ มีคนแต่ไม่จ่ายคืนมา เอาก่อนละกันนะครับผม
Shapes to shoot! It's a goal!
อย่างน้อยก็ยังได้แต่ตูรามก็ค่อนข้างเงียบเหมือนกัน
Such thrill, such noise, and how...
นะฮะ พอผมยิงตีเสมอปุ๊บหลุดเลยว่ะนะฮะ หลุดเลยว่ะ อะไรกันวะเนี่ยนี่เสมอเนี่ย 1-1 เนี่ยเอาเฉย นะโอเค โอ้โหออกจริง โอเคต่อเกมที่2นะครับผมสำหรับตูรามโอเค
Well, they say football's only a game.
เกมที่ 2 นะครับผมสำหรับตู รามนะ
You should try telling this lot.
มาครับตูรามถ้าดูโดย รวมเกมแรกเนี่ย
Without a doubt, it is the week's most eagerly awaited contest,
ถามว่าแย่ไหม มันไม่ได้แย่นะมันหาช่องจน ยิงได้แต่มันติดบล็อก
a sporting event which has magnificent scenery as its backdrop.
นะมันติดบล็อกแล้วก็ ลูกโมงเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลยมีโอกาสโมงไม่กี่ครั้งหรอกแต่มัน
It is tribal,
ก็
and it has aroused the most primal of instincts in so many of us,
ชิงจังหวะโมงได้ก่อนแค่นั้นเอง นะครับ ผมเรื่องโมงโอเค เรื่องยิง
and we are glad to have you alongside us.
ก็ ยังติด บล็อกอยู่นะครับผมโอกาสยิงมีแต่ก็ยังติดบล็อกนะ
And expectations are rising and decibel levels are rising.
ปั๊มมาได้ เกือบได้เกือบ ได้
The noise is quite something.
โอเคไปครับผม
You can feel what football means to the people
มาที่มูเซียล่า มาคัด
in this part of the world.
ยกสวยๆโอ้โหอยู่สวยจริงลูกนี้ แล้วก็มาที่มูเซียล่าปาดกลับมาจ่อโอ้โหติดบล็อกอีกแล้ว
Action has already started. Loose now, and they want to get it back.
ดวงมันไม่ให้หรอวะ นะ วนแล้วยกมาโอ้โห
Nice touch.
นี่มาเปิดไม่ค่อยดีลูกนี้
Gets good distance on it.
โอกาสยิงจ่อติดบล็อกนะครับผมนะกะมาให้เกิดกันเลยฮะ
Back. Rodri. Oh, what a ball!
ตูรามพลิกเข้าขวาก็ยังไม่ได้
Now it's Thuram.
กะมาให้เกิดกันเลยวะ
And here's the chuckle simplicity about this contest.
ตูราม ฮะ มาแต่ จ่ายโอเคเลยนะ
Willing running on one side,
อ้าวหลุด
defence on the other.
ไม่หลุด เรื่องการจ่ายบอลโอเคเลยนะ สำหรับตูราม สวยครับผม <laughs> ลูกอย่างนี้
What's
ตูรามอยู่ข้างใน ยกมาโมงเรียบร้อยไหมไม่ได้โอ้โห
Well, it looked promising, but the final ball is just not quite right.
กะไม่ให้ กูเกิดเลยว่ะ กูมจะเซฟไปไหน
Danger averted for now.
นะฮะ
No change to the score, 0-0 it remains.
มาที่มูเซล่าตูรามวิ่งแทงทะลุช่องยังไม่ถึงนะฮะมาที่เนมาครับผม
Musiala! Well, the idea was a good one.
ตูรามะโอ้ยฝั่งนู้นโล่ง ไปโอ้มันจ่ายดีมากเลยอ่ะ
Execution of it, quite so.
มันจ่ายดีมาก
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass
ตูรามมา เดือบรอยยิงติดบล็อก
Bruyne!
โอ้กูยอมเลย
Cut out.
นะไม่ให้กูเกิดเลยโอกาสยิงเยอะมากเกมเนี้ยต่อบอลกัน สวยด้วย
Well, it's a nice idea, but the execution was lacking.
นะแต่ติดบล็อกกันเยอะ
Here's Rodri.
ตูรามะพลิกโอ้ยเนี่ยแข็งแกร่งได้เลยอ่ะแข็งแกร่งดีนะครับผม
Costacurta.
โดนเบียดถือว่ายัง balance ดีนะไม่ล้มไม่เสียหลัก
That's good intervention. That
นะยัง ต่อบอลกันได้อยู่ได้ไหมลูกนี้ได้ ฝากแล้ว
Out to the right.
คืนถึง
Out Thuram.
ปาดจอจอโอ้โหไม่กูเกิดเลยว่ะ กูเลย อยากชอบเลยว่ะ
Same again, same outcome.
โอ้โหโอกาสยังไงประมาณเนี้ย
They just lack the cutting edge, Peter, and why that's fairly obvious.
หลายๆครั้งอ่ะแม่งอะไร ก็ไม่รู้ อะ ตูรามะ
Almost personal, and it had to be.
มาที่เบลลิงแฮม เสียบอล เกมนี้เล่นดีมากทุก
And the referee brings the first half to a close.
ตัว แต่จังหวะจบมันไม่คมนะครับผมถึงคมมันก็
I think we needed reminding, no easy games at this level, and that is proven here.
ติดบล็อกติด เซฟ โอ้โหไม่ให้ เกิดเลยว่ะเกมนี้เล่น ดีมากตู
Neither side any further forward
รามก็เล่นดีมาก
from where they were 45 minutes ago, but it is far from lethargic, far from slow,
ทั้งจ่ายทั้ง โอ้โห หลายๆอย่าง คือเล่นดีเลย แต่มันไม่เกิดสักที
highly engaging, but goalless.
<laughs> นะครึ่งแรกเนี่ยโอกาสยิงที่แบบ น่าจะเป็นประตู
So your views on the first half?
ประมาณ 3-4 ครั้งได้
Unspectacular, but sound, and that solidity could yet be the foundation for them to
มันไม่ เข้านะครับผม นะติดบล็อกติดเซฟ นะเดบรอยในโอกาสเยอะเยอะกว่าเพื่อนเดบรอยเนี่ย
and win. So they head in no further forward.
โอ้ โห
The score here still
ตูรามลูก สุดท้ายตูรามปาดให้สวยๆ
0-0.
ยิงไม่เข้า มานะครับผมครึ่งหลังนะ
That's the start of another 45 minutes.
ไปฮะ ยังติดอยู่ มาที่เบลลิงแฮมฮะ
Inter Milan needed that.
จูดให้ตูราม
They really needed it.
เปิดเนี่ยผม ชอบการเปิดมากมันเปิดสวยมากดูดิ
I thought they got off lightly there.
เป๊ะเป๊ะ
The odds were stacked against them.
เนมาโอ้โหแน่นโอ้ตันหมดแล้วนะครับ ผม
He's picked his way through.
ตันหมดแล้วฮะวนก่อนวนก่อน ตันหมดแล้วฮะมา ยาวๆโอ้โหใจกว้างเหลือเกินจะยิงเองก็ไม่ยิง
Important interception.
นะ
It's a decent chance to counter-attack.
จะไปตูรามไงใช่หรอก
To please any foul, says the referee.
มาคัดตูราม ฮะ ฝากแล้วลูกในจ่ายไม่ดี
Pass.
แล้วได้สวน
Sharp little ball here.
ไม่ล้ำนะครับผมถึงก่อน
Thuram.
ยิง
Oh, it's been intercepted.
โอ้โห เกม นี้อึดอัดว่ะโอกาสเยอะแต่ทำประตูไม่ได้นะครับผม
And the ball's out of play. Rodri defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
เอาที่นี่มาฮะ กลับก่อนแล้วกัน ขึ้นหน้าไม่ได้ก็กลับก่อน นะ
Keep an eye on.
เบลลิงแฮมฮะตุราม เปิดพุ่งพุ่งมันเปิดดีนะมันเปิดออก
Maldini spots it and intercepts.
ข้างจากออกข้างดีมากเลยนะ ตุรามอ่ะนะมันเล่นง่ายมากแต่มันโอ้โหยัง
Williams.
ขาดกันเกินกันอยู่นะฮะตุรามเหมือนเดิม
Their attitude and application in trying to win this, it means an awful lot, obviously.
เปิดไปให้ เนย์มาร์เนี่ยมันเปิด ดีมากน้ำหนักค่อนข้างดีนะ น้ำหนักค่อนข้างดี
Now it's Neymar.
จ่ายยังไม่ หลุด
Skillfully cut out.
นะเนย์มาร์เหมือนเดิมครับผม โอ้โห
You wonder if that's it now, but there may be one.
เริ่มเหนื่อยกันแล้ว เริ่มเหนื่อย เริ่มหมดเริ่มหมดมาที่มูเซล่าฮะตุราม
Musiala.
คืน
De Bruyne.
ให้เนย์มาร์ดีกว่าวะ เนย์มาร์ก็เหมือนจะไม่ไหวด้วยนะโอ้โหโอเค
So that's it.
2 เกมเ สมอ
It is all over.
แต่เกมนี้ เล่นดีกว่าเกมแรกเยอะโอกาสเยอะแต่โอ้โหเสียดายมากเกมเนี้ย
So a tough one to gauge. Defensive dominance combined with wastefulness in attack.
นะเสียดายมาก
The outcome inevitable.
เล่นดีนะ
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
แต่ยังทำประตู ไม่ได้ เล่นดี จริงๆคือผมยอม
Well, neither side could get over the line here.
ว่ามันเล่นดีมาก
Perhaps one team might be happier, but at the final reckoning, it's honours even and no complaints.
ทั้งจ่าย ทั้งหาช่องแต่ มันโอ้โห เกมนี้ ตึงโอเวอร์คานเหรอแต่ลูกยากๆมันก็
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
ว่าแต่ พูดไม่ถูกว่ะ ตู ราม ได้ไป 5.5 คือโอกาสยิงอ่ะมันก็เยอะ โอกาสปาดสวยๆมันก็มี แต่มันไม่เข้านะครับผม แต่เล่นดีเกมนี้เล่นดีนะซึ่งผมมองว่าเดบรอยยิงไม่เข้าเองในหลายจังหวะ นะครับผมโอ้โห เสียดายวะเกมนี้ควรชนะนะ แต่ไม่ชนะโอ้โหเล่นดีแต่ไม่มีสกอร์จริงครับผมเล่นดีจริงเกมนี้ตูรามก็เล่นดีนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นตัวที่ผมว่ามันเล่นง่ายนะเล่นง่ายเปิดออกข้างได้แทงบอลได้เพราะว่ามี skill แทงบอลได้เรื่องยิง โอ้โหแต่ยิงอ่ะมันหาช่องยิงอ่ะได้เรื่อยๆแต่ เกมเนี้ยมันเหมือนมันไม่เป็นจ่ายแบบติดบล็อกติดเซตไปทั่วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's